ไปกันต่อครับผมที่นี่คือภูคุ้มข้าวนั่นเองนะครับผม เรียกว่างามมากๆร่มรื่นและก็ มื้อนี้เฮาพามาเที่ยว พุทธสถานภูคุ้มข้าวนะครับผมแล้วก็สักการะ พระพุทธไสยาสน์ภูคุ้มข้าวด้วยนะครับ ไปดูบรรยากาศเลยครับผม
สวัสดีครับผมนี่ก็เป็นอีกที่ที่หนึ่งนะครับที่ปอปานชาแนลพาทุกท่านมาเที่ยวต่อพี่น้องปองปายสุขุทุกคนครับที่วัดภูคุ้มข้าวนั่นเองนะครับผมบรรยากาศสวยมากๆร่มรื่นและก็งดงามมากๆเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับผม ไปกันเลยครับ
เรากำลังพาทุกท่านนะครับผม มาเที่ยวพุทธสถานภูคุ้มข้าวนะครับผม มาดูบรรยากาศข้างในเลยครับผมเข้ามาแล้วก็จะเจอ ศาลาการเปลี่ยนนะครับผม สวยงามมากๆสักทองทั้งหลังนะครับแกะสลักลายไม้ศิลปะสวยงามมากๆนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปชมข้างในเลยครับผม เป็นที่ชุมนุมเทวดานะครับศักดิ์สิทธิ์มากๆเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศนะครับไม้ สักทองทั้งหลังแกะลายสวยมากๆนะครับ พี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมา เที่ยวชม พุทธศาสนาพุทธสถานนะครับผม เฮามาเที่ยวแบบสร้างสรรค์นะพี่น้องพามากราบมาไหว้มาสะสมบุญเนาะ สวยงามมากๆครับผมสักทอง แกะลายทั้งหลังนะพี่น้อง สาธุเด้อเป็นที่ชุมนุมเทวดาครับผมกราบไหว้บูชานำกันนะครับสักการะบูชานำกันครับสาธุเด้อพี่น้อง งดงามมากๆ สาธุสาธุสาธุ บรรยากาศข้างนอกครับผม เราเที่ยวชม พุทธสถานภูคุ้มข้าวนะครับศิลปะสวยงามมากๆครับผม ร่มรื่นนะครับผมและก็ งดงามมากๆ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันนะครับ สถานที่ข้างในนะครับผม สวยงามและก็เป็นที่ชุมนุมเทวดานะครับผมใครมีวาสนา หรือใคร มีโอกาสกราบไหว้ก็เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตมากๆนะครับผม สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง จังหวัดกาฬสินธุ์อีกที่ที่หนึ่งนะครับแลนด์มาร์คอีกที่ที่หนึ่งนะครับ ทุกทิศ ทุกทางนะครับผม เต็มไปด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเข้ามาข้างในเนี่ยรู้สึกสัมผัสได้เลยว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์มี จริงนะครับผม ทุกทิศทุกทางนะครับผม เรากราบไหว้บูชา เพื่อเป็นสิริมงคล นะครับและก็ เต็มไปด้วย ทวยเทพนะครับเทวดา นะครับผม และก็งดงามมากๆจริงๆนะครับผมกราบไหว้บูชา ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ขออะไรได้อย่างนั้นนะครับผมขอสิ่งดีๆ ขอสุขภาพขอ ความ ที่ไม่ผิดศีลนะครับผมก็จะบังเกิดแก่ ผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับผมสถานที่แห่งนี้ข้างในสัมผัสได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์นะครับผมและก็ งดงามมากๆนะครับปอปานชาแนลพาทุกท่านมาเที่ยวชมและพี่น้องครับผม ศิลปะก็งามครับผมแล้วก็ ข้างในนะครับมีแต่เทพนะครับมีแต่ พระ มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับกราบไหว้บูชา ชมบรรยากาศกันเลยครับ สาธุสาธุสาธุน้ำกันนะครับเด้อมีโอกาสกลับมาเที่ยวพุทธสถานภูคุ้มข้าวนะครับผมผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับผม กาฬสินธุ์นะครับ อยู่อำเภอ สัสขันธ์นะครับ ทางไปคำม่วงนะครับ แต่ เลยภูสิงห์มานิดนึงคือภูคุ้มข้าวนะครับผม สถานที่แห่งนี้ก็สวยงามงดงามมากๆนะครับผม เป็นที่ชุมนุมเทวดานะครับกราบไหว้บูชา นับว่าเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตมากๆนะครับผม พามาเที่ยวมาชมครับพี่น้องปองปายสุขุสุคนครับ พามา สะสมบุญ มาเจริญหูเจริญตาเจริญใจครับในทางพุทธศาสนาพุทธสถานภูคุ้มข้าวครับผม ใครๆก็อยากมากราบไหว้บูชาที่นี่ เพราะศักดิ์สิทธิ์และก็สวยงามมากๆนะครับบรรยากาศข้างในนะครับสวยงามจริงๆ นะครับผม พามาเที่ยวมาชมสไตล์ผมนะครับสไตล์บ้านๆครับผมปอปานชาแนลครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับผมกดกระดิ่งให้ปอปานชาแนลด้วยนะครับ ติ๊ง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 นะครับผม เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผม นี่ศิลปะข้างนอกครับผมงดงามมากๆครับ เดินชมกันต่อครับผม แบบชิวๆสบายๆครับผม พาพี่น้องบ้องปายมา เที่ยวชมเหมือนวนอุทยานนะ <laughs> สวยงามมากๆนี่เราก็จะมากราบไหว้พระพุทธไสยาสภูคุ้มข้าวนะครับผม คู่บ้านคู่เมืองอีกที่ที่หนึ่งศักดิ์สิทธิ์มากนะครับผม กราบไหว้บูชาขอพรขออะไรก็จะได้ดัง ใจหมายนะครับผม ในสิ่งที่คุณขอที่ถูกต้องที่ไม่ผิดศีลนะครับ ท่านก็จะ ให้เราได้ดั่งใจหมายเราคิดเราทำปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสิ่งนั้นก็จะเกิดแก่ ผู้ปฏิบัตินั่นเองครับสาธุเด้อ <laughs> ครับผม ร่มรื่นมากๆครับผม คนก็จะเดินทางมาสักการะ เรื่อยๆไม่ขาดสายนะครับ พาทุกท่านมาเที่ยวชมพุทธศาสนาพุทธสถานนะครับผม เจริญหูเจริญตาเจริญใจครับ เดี๋ยวมาไหว้พระพร้อมกันครับ พระพุทธไสยาสน์ภูคุ้มข้าวสาธุสาธุสาธุนะโมพุทธายะ ตั้งนะโมสามจบแล้วขอพรนำกันนะครับเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิริมงคลแก่ชีวิตครับผม อยู่ไหนก็ได้บุญแค่อนุโมทนาบุญด้วยกันก็ได้บุญแล้วครับสาธุเด้อพระพุทธไสยาสน์ภูคุ้มข้าวครับผมทั้งร่มรื่นศักดิ์สิทธิ์และก็งดงามมากๆครับผม ปอปานชาแนลพาทุกท่านมาเที่ยวชม ความสวยงามแบบธรรมชาติพุทธสถานวนอุทยานนะครับผม สาธุเด้อพระพุทธไสยาสน์ภูคุ้มข้าวครับผมสาธุน้ำกันพี่น้องขอพรน้ำกันครับตั้งนะโมสามจบแล้วขอพรน้ำกันครับ มื้อนี้เราพาทุกท่านมาเที่ยวชมพุทธศาสนาพุทธศาสนาพุทธสถานเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและก็ ให้ แฟนๆของปอปานชาแนลครับผม ร่มรื่นมากนกยูง ธรรมชาติมีข้างในก็จะมีกวาง มีสัตว์นะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม คลิปนี้พ่อสำนีครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ปอปานชาแนลนะครับผมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งด้วยนะครับ